สวัสดีครับมื้อนี้มาพบพ้อกับ พ่อวุฒิครับลูกข้าวเหนียวคืนถิ่น มื้อนี้สิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่นาอีกทุ่งหนึ่งครับ หลังจากฝนตกมาเป็นอาทิตย์ครับ นี่นาที่พ่อวุฒิมาเฮ็ดไว้ครับ น้ำท่วมครับพี่น้องสิได้กินข้าวบ่ ท่วมหมดแล้วครับ เหลือแต่ยอดครับพี่น้อง นี่ ขึ้นมาหมดแล้วครับ ถ้าตกอีกอาทิตย์หนึ่งบ่เหลือครับ โอ้ปลาน้อยมันขึ้นเล่นน้ำครับ อยู่ในป่าเขา ออกแบบออกแบบอยู่ครับ วันนี้พ่อวุฒิมา ลงข่ายไว้ครับก็เลยมา ยามยามเช้าเลยเอาบรรยากาศ ยามเช้าให้เบิ่งครับ เมื่อวานยังขึ้นนิดเดียวครับ อยู่พูนแถวแถว ข้างล่าง มื้อนี้ขยับขึ้นมาข้างบนแล้วครับน้ำ ฝนก็ยังตกเรื่อยๆครับ พยากรณ์อากาศเพิ่นว่าตกอยู่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงวันที่ยี่สิบสาม ข้าวพ่อวุฒิคือสิบ่เหลือเลยล่ะครับ นี่ครับถ้าหุ่นเพิ่นลงยามข่ายก็ น้ำ ประมาณคอแล้วครับข้างล่าง นั่นก็เป็นทุ่งนาคือกันเด้อครับ เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนาคือกันครับเพิ่นปล่อยไว้เพิ่นไว้เฮ็ดนาปังครับ ข้างล่างนี่ เขาก็ปล่อยไว้คือกันครับไว้เฮ็ดนาปังอยู่ประมาณ ห้าหกไร่ครับ ข้างล่างบ่ได้เฮ็ดครับ เพราะมันเฮ็ดบ่ได้มันท่วมทุกปีครับมันเป็นทุกปีครับ แก้บ่หายครับ เอาไว้เฮ็ดนาปังเอาแต่ว่าก็ลงทุนสูบน้ำครับ นาปีบ่ได้ผลครับน้ำท่วม แต่ว่าปลาหลายแฮงครับพี่น้อง ปลาขึ้นเล่นน้ำ พ่อวุฒิกาสิ ลงไปยามข่ายก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาปลามาให้เบิ่งครับว่าได้หน่อยได้หลายกันส่ำใดครับ นี่ครับ บรรยากาศฝนตกรินๆหลังจากที่พ่อวุฒิลงไป ยามข่ายมาแล้วก็ได้ปลาอยู่ประมาณนี้แหละครับ ถุงหน่อยถุงเขียวหน่อยๆมีปลาขาวปลาเข็งนะครับ ใส่ม่วงสามตอนครับ ม่วงสามเส้น ก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ครับใส่ ใส่ก็ใส่ในทุ่งนาเจ้าของนี่แหละครับ น้ำมันท่วม ท่วมหมดเลยครับหุ่นขั้นคู่หนองครับ ขั้นคู่หนองที่อยู่ตรงโน้นครับ ฝนกำลังมาอีกแล้วหรอ ปลาก็ติดดีอยู่ครับติดมองดีปลามันขึ้นเล่นน้ำ นี่เพิ่นใส่เบ็ดคันก็มีครับใส่เบ็ดคัน เขาพูดก็ จักสิได้กินบ่ครับนี่น้ำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ให้นี่ก็หมดไปแล้วครับ น้ำกำลังขึ้นมานี่เหลือแต่เลาะขอบมันแล้วครับตรงกลางมันหมดแล้ว ตรงนั้นก็ให้นั่นก็กำลังขึ้นครับ ก็จะเหลือแต่ข้างบนไปถึงนู่นปลา ยูคาลิปตัสครับ ต้นกระดาษ ตรงนู้น ข้างบนเหลือน่าจะเหลือเขาอยู่ครับ กับฝั่งนี้ฝั่งนี้ ทางนี้ก็ ว่าน่าจะเหลือครับเหลือน่าจะเหลืออยู่แค่สองไร่ข้างบน ข้างล่างนี้น่าจะท่วมครับ ถ้าฝนตกอีกสองสามมื้อบ่เหลือครับ เพราะน้ำมันลงมาจากข้างบน เห็นเป็นแอ่งน้ำครับอยู่ข้างล่าง ใช้เวลาเป็นอาทิตย์ครับเพื่อน้ำมันจะลดอยู่ตรงนี้ ถ้าน้ำอยู่ระดับนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องไว้ เพียงเท่านี้ครับ กับบรรยากาศฝนรินๆ ครับ